ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู่หูสู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็สิ ดันด้นมาหาตัวดีไปฝากไปต้อนอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ บุกป่าฝ่าดงมาอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยค่ะ ค่ะสำหรับ FC แฟนช่องที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะ สำหรับ FC ที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ อย่าลืมเป็นเด็ดขาดเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดโตดีโตเด็ดเนาะค่ะ วันนี้แอดก็สิพาไปหาพระอาจารย์เพิ่นเนาะค่ะตามมาจนในดงในป่าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอารถนี่ค่ะพี่น้อง ค่ะเพิ่นว่าอาจารย์ได้คักอาจารย์ได้ดังอาจารย์ได้แม่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮาบ่พลาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเอาไปฝากไปต้อน FC แฟนช่องค่ะพี่น้องค่ะเฮามาไปกราบพระอาจารย์กลางดงกลางป่าพร้อมๆกันเลยค่ะ หลวงตาคะนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญเจริญ
ค่ะสาธุสาธุ
ร่ำรวยงวดสิมา
ค่ะเป็นยังไงคะอาจารย์คะที่ได้ข่าวว่า เปะทั้งไทยทั้งลาวเลยเจ้าค่ะ
<laughs> ว่าไปไล่ไปซื้อเนี่ยมันน่ะถึก
เออเว้าไล่ไปมันทั้งถือกันบ่ค่ะอาจารย์โอ้ยแน่นอนแท้เนาะหลวงตาเฮา
มันมี คำนวณมันมีคำนวณ
ค่ะมีคำนวณแม่นบ่เจ้าค่ะ
คำนวณแล้วก็มา ไปลองเบิงให้ลูกให้หลานเบิง
ค่ะ
เลขเล่านะ
ค่ะ
มันออก80หรือ08งวด
งวดก่อนนั่นเนาะค่ะ
เมื่อก่อนนี่บอก
ค่ะ
เมื่อก่อนนะ
ค่ะแม่นแม่นหลวงตา
เขาก็ซื้อพวกละ20 บาทนั่นหรอก
ค่ะค่ะ
หลวงตาก็เฝ้าซื้อหลาย
ค่ะ
มัน อ่านบ่ถือคำนวณ
อืม
มันบ่เคยคำนวณนะ
ค่ะ อ๋อแสดงว่าคำนวณปุ๊บเข้าปั๊บเล่นบ่เว้าลายถึกเล่นบ่ค่ะอาจารย์เอ้ยหลวงตาค่ะกราบขอโทษครับ
<laughs> มันต้อง นี่ มัน แต่กี้ มันถือสามโต
ค่ะ
สามโตนี่ถือทุกงวด
ค่ะถึกทุกงวดเล่นบ่เจ้าค่ะ เลขใหญ่เฮาเนาะเจ้าค่ะหลวง
ได้ไง
ค่ะ
วันนี้เขาได้มาเปลี่ยน เครื่องหมุนใหม่หมด
ค่ะอืม
เอาก็มาเล่นมา มันก็ บ่ถือ
จับทางได้ไปเจ้าค่ะเดี๋ยวนี้จับเริ่ม
จับทางได้ละมันได้แต่ข้างล่าง
เออได้แต่ข้างล่างอุ้ยบ่เป็นหยังเจ้าค่ะหลวงตาค่ะขอให้ได้ข้างล่างก็ถือว่าเป็นต่อเลยค่ะ
ข้างบนนี่มัน
อืม
ไม่ เนาะ เมืองกสินแตกน้ำมุนวุ่นนะตะกี้
แม่นบ่เจ้าค่ะอืม
นี่หลวงตาพาตัด
อืม
พาบี
ค่ะ
จักบุได้ดอกบอก
อืม
ญาติโยมมันก็เข้าไปเยี่ยมนะในบ้านเพิ่นบอกแม่นแน่ซุมหมอว่า
ค่ะ โอ้ ค่ะ
เอาหนังสือมาให้ เขียนได้เลย
อืมหมายบ่ถึกเบิดโรงพยาบาลเพิ่นบ่เจ้าค่ะ
บ่ต้องบาท
บ่เล่นบ่เล่นบ่เล่น
คือว่าโรงพยาบาลอันช่วงอัน ไปแม่ไปแม่
บ่เล่นบ่เล่นไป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 เร็ว
ช่วงนั้นมัน731เนาะ
ค่ะ
มันออกเลี้ยงกันเลยเนี่ย
ค่ะ
ครั้งแรกอ่ะ4 740บ่นะ
อ๋อ
ปีนะ
ค่ะ
มันนี่ก็ลดลงมาอีก741
ค่ะ
731
ค่ะ งวดนั้นให้ว่ารับทรัพย์เต็ม
ใช่ เคยเห็นบ่ เลขอุดรดังๆอ่ะ
ๆค่ะ
ได้ยินบ่
ค่ะได้ยินค่ะหลวงตา ของหลวงตาแม่นบ่เจ้าค่ะ
นั่นล่ะ
โอ้ยตาม
พระ นั่นแหละ
ค่ะค่ะ
ขอไป
อ๋อค่ะ
พระจิมาถวายหลวงตา
ค่ะ
บ่เห็น
บ่เห็นแม่นบ่ค่ะ
เอางวดที่สอง
ค่ะ
ไม่หายไป ก็ที่ อะไรงวดที่สาม
ค่ะ
หลวงตาก็ดาวเนาะ
ค่ะโอ้แสดงว่าเว้าบ่มีสัจจะเนาะหลวงตาเนาะ
มันมีสัจจะ
ค่ะ แต่ว่างวดนี้ค่ะหลวงตามั่นใจนี่บอก Porn Pharluay เลย Porn Pharluay สิเป็นคนซื้อเพื่อเองเจ้าค่ะ
ตามหลักนั้นนั่น
ค่ะ เป็นนิมิตหรือคำนวณเลยเจ้าค่ะหลวงตา
คำนวณเลย
คำนวณเลยเนาะเจ้าค่ะเนาะ
บางเทื่อก็เอาไปเอาว่ามันตรงกันครับตัวเขาเอา
ค่ะ ค่ะ ถ้าเราไปเอาตรงกับตัวที่เราคำนวณไว้เนาะหลวงตาเนาะ
ก็วันมืออื่นนี่แหละ
ค่ะ
ที่เอา
ค่ะ
มืออื่นยามมื้อแลง
มื้ออื่นยามมื้อแลงแม่นบ่ค่ะ ค่ะ มื้ออื่นยามมื้อแลงสิเอาอีกเทื่อหนึ่งแต่ว่าคำนวณแล้วนั่นมีแล้วเนาะหลวงตาเนาะ
นี่แหละ
คำนวณแล้วหันมีแล้ว ค่ะภูมิอยู่นี่เป็นจั่งใดหลวงตาคือเป็นแต่เย็นสบายแท้เจ้าค่ะ
จะเป็น
ค่ะหลวงตามาอยู่นี่ได้จักพรรษาแล้วเจ้าค่ะ
มีพรรษาเดียวกันว่าจริง คนเราจะเป็นญาติเลยว่า ญาติเราเลยว่ารับปากกันหรอก
โอ้ยัดหยังยัดธรรมยุทธ์บ่เจ้าค่ะอ๋อ
ว่าที่จะไปเกิดไปอยู่น้ำลานนั่นแหละ
โอ้โอ้โอ้ตอนนี้เป็นมหานิกายอยู่ จ้ะแต่ว่า
ขอเพิ่ม
หลวงตามัก มหานิกายหรือธรรมยุทธ์เจ้าค่ะ
มันอยู่น้ำเอียงก็ได้เนาะมันจิตใจ
อืม
ของคน
ค่ะ
แสตีแสเต แสเต
กำลังดื้อเนาะ
กำลังหยอก
นั่น
มาหาหลวงตาลูก
เห็
ๆจะมาขอโชคกับหลวงตา
นหลาน
มาหาหลวงตาลูก
ถ้าผู้ใด คำนวณตะกี้มัน ไปทำงาน
ค่ะ
กรุงเทพเฒ่าแก่คนเล่น เลข
ค่ะ
มันเลยสอน
สอนสูตรคำนวณ
ตะกี้บ่กล้าเล่นบ่กล้าเล่นหลาย
ค่ะ
ยังอันนั้นกัน 35,000
ค่ะ
ถือ
ค่ะ
ก็เลขไอ้เลข
ลืมเอากระดาษ
ออม เลขออมสินนั่น
พริกเอาลูก
ถือถูกขวด
ออมสินนี่ถึกทุกงวดบ่เจ้าค่ะ โอ้ออมสินเดี๋ยวนี้มันออกวันที่16บ่
ตะกี้มันออกวันที่20บ่
ค่ะมัน
แดดดีก็เอาแสงกันเนาะ
แสหลวงตาเจ้าค่ะ
บ่มี
เลขก็คล้ายๆกันแม่นบ่เจ้าค่ะ สูตรคือกันบ่ค่ะอาจารย์
เฮ็ดสูตรคือกันน่ะเขาเจ้าเฮ็ดสูตรมาคือกันน่ะ
บ่มีเลย เด่นมาแต่ มาจากกรุงเทพพุ่น หลักสูตรนี่
ค่ะ
เราไปเอาก็มาตรงกันก็ ผู้เป็นจังเป็นเนี่ย
ค่ะ
ผู้เป็นก็ได้แล้วนะ
ขันของพ่อนนี่ก็บอกสามตัวสองตัวแล้วเจ้าค่ะค่อยสิเบิ่งเป็น
สองตัวเนี่ย
ค่ะอาจารย์
บางเทื่อมันก็
นี่คือได้เมื่อน้ำปูได้เหมือน ขึ้นรถเมื่อเลย ขึ้นรถเมื่อเลย เมื่อไปอยู่วัดป่าเลย
มันออกตัวตรงแล้ว
กระท่อมเล็กหลวงตากระท่อม
มาเสือตัวนี้เด้อมันใหญ่เลย
กระท่อมกลางป่าเนาะ
หน่อยหลายกับห้องนี่หนึ่งน้ำมันเคลื่อนมามันจะได้นอนบ่3 ปีขึ้นแรก
ถ้ามาเลขเบิ้ลมันสิเฮ็ดหยังนี่เด้เห็นว่ามันมาออก44
44นะคะ
ข้างล่างแล้วก็มันสิมาออกมันออกตัวนี้
ค่ะ
เลขเล่าเลขหยังอ่ะ22มื้อคืนนี่
ค่ะแม่นแม่นหลวงตา
<laughs> เขา
22 21อีกที
เขาถือผู้ละ5 บาทเนาะเล็กน้อยกรุงเทพ
ค่ะ
นี่1122อะไรเบิ้ล
ค่ะ
มันคือซื้อหน่อยแท้วะ
เขาเจ้าซื้อเทิงสั้นตัวหลวงตาเธอเศร้าเธอผู้ใดอาวุธผู้ใดมีทุนหนักแน่ก็สิเอาตัวลอยอยู่แต่หลวงตา
ก้อนเนี่ย
เขาจะบอกว่ายกมือฟันธงได้ไหมฉันฟันธงเหรอยกมือฟันธงได้ไหม
ค่ะหลวงตาเขียนให้ก็ได้ค่ะ
ว่าเลขมันคือเข้ากันมันถ้าเลขเบิ้ลมันจะเฮ็ดยากเนาะ
ค่ะ
446
ค่ะ 446โอ้นี่คำนวณสดๆร้อนๆแล้วบ่จ้ะหลวงตา
มาเลย
ค่ะ
ผู้ใดยังไงโทรมาโลด
อ๋อค่ะ
เด่น
แต่ว่าเลขวิ่งนี่เอาแบบชัวร์ๆเลยได้หรือเปล่าคะหลวงตาเลขวิ่งสำหรับเลขวิ่ง
ล่างเป็นล่าง
ล่างเป็นล่างเลยเนาะค่ะหลวงตาเนาะ
ของ
ล่าง
ของหลวงตานี่ล่างเป็นล่าง
ค่ะ ฟังคักๆเด้อพี่น้องเด้อหลวงตาบอกว่าล่างเป็นล่างบนเป็นบนนะคะ
ขึ้นบน
ค่ะคำนวณกันแบบสดๆร้อนๆเลยนะคะพี่น้องนี่เห็นกับตาเลยค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ค่ะ เอาสุภาพเลยเขียน ฟันเด็ด 91 98 ล่างเนาะปู่เนาะ ค่ะ
ห้ามบน
ล่างบนได้บนเจ้าค่ะ ห้ามบน โอ้ ห้ามบนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ห้ามบน ค่ะ ห้ามบน จะห้ามบน ค่ะ นั่นหลวงตาเนาะ หลวงตาเอา
คือว่ามันตรงกัน ข้างบน
80 นะคะ ข้างล่าง ข้างบน 80 หลวงตาจะเอาต่ำๆ ให้พรจักหน่อยนะเจ้าค่ะ ค่ะ บน เออ จ้ะ เอาสั้นละค่ะ ค่ะ บน 80 ตัวเดียวค่ะ บ่มีสามตัวมันบ่ค่ะหลวงตา หลวงตาเอาไว้ต่ำๆ ให้แหน่ บ่เห็นตัวเลขจ้ะ เออ โอเค โอเค หลวงตา ค่ะ อ้าว 680 ค่ะ พี่น้องค่ะ 680
ถ้ากันไว้
ค่ะ
ให้กัน
ค่ะ ตัวล่างกันนะคะ ค่ะ
หลวงตาลูกขอปากกา เขียน
ค่ะ แค่นี้ค่ะ
ตีนบ่
ค่ะ บ่จะหลวงตา ค่ะ ตัวนี้สิส่องกล้องเจ้าค่ะ
บ่
โอเคเจ้าค่ะ ให้หลวงตา หลวงตาจับให้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ หลวงตาเฮากระท่อมกลางป่าค่ะ ค่ะ บน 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 เลขบนนะคะพี่น้องเด้อ สามตัวบน 680 624 บนคือบน ล่างคือล่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะ ล่าง 91 89 เลขมีที่มา 39 นะคะ อย่าถิ่มอย่าป๋าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เผื่อมาหาหลวงตาเฮาได้โชคได้หมานไปนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ หลวงตาว่าสำหรับเลขล่างนี่ มันเป็นเลขเบิ้ล ก็สิอยากคำนวณยากได้จักหน่อยเนาะค่ะ แต่ว่าก็คำนวณจนฉมังแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นว่าบ่ได้เก่งดอก แต่หังบอกไปมันถืกโลดค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ฟังไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ ทางช่องก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใด ถืกผิดอย่าว่ากันเนาะค่ะ อยากได้ให้พี่น้องได้โชคได้หมานเนาะค่ะ เพื่อมีเงินทำบุญออกพรรษาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ค่ะ เฮ็ดกฐินเถอะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีบุญ มีเงินเฮ็ดบุญกฐินนะคะพี่น้องเด้อ ทางวัดพระอาจารย์เฮาทางของพระอาจารย์ด้านเมกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กฐินนะคะเด้อ ต้นหนึ่งกะ 199 เด้อค่ะพี่น้องค่ะ กฐินร่วมนะคะพี่น้องค่ะ
กฐินนี่เพิ่นก็เป็นคือกัน วันที่เท่าใด ให้เพิ่นติดต่อมาทีหลัง
ค่ะ
จักวันที่เท่าใด
21
ค่ะหลวงตาค่ะหลวงตามากตัวใดเป็นพิเศษ กาว่าได้ตูดนอสสามใส่นี่เจ้าค่ะ
<laughs> มัก91
91นะคะฟันธงที่ 91ล่างนะคะพี่น้อง
ข้างล่าง
ห้ามกลับพร้อมบ่หลวงตา ไม่ต้องกลับ
ไม่กลับไม่ต้อง
ค่ะบ่ต้องกลับพร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะมักคักแบบบ่ต้องกลับเลยค่ะพี่น้องค่ะ91ก็คือ91ค่ะ สามตัวนี่เด้อค่ะหลวงตาค่ะสามตัวเด้อเจ้าค่ะ
นี่ แล้วเก้ามันก็80
80เนาะค่ะเนาะค่ะวงกลมที่680เลยค่ะพี่น้อง
มันเพออกมาก็เป็น6
642เท่านั้นเป็นได้ซ้ำนี่มันว่าค่ะหลวงตา ค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เอามากระจัดขัดกระพานค่ะพี่น้องค่ะมากระจัดจวดจวดแล้วเด้อพี่น้องเด้ออยากได้เงินใส่กฐินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
นี่หลักสูตร
ค่ะ
ก็มาถามเลย
ค่ะหลวงตาคะพ่อนก็ขอขอบคุณอาจารย์หลวงตาหลายๆค่ะที่ให้ความอนุเคราะห์แก่ทางช่องเนาะค่ะหลวงตาเนาะค่ะสาธุสาธุเจ้าค่ะ